ก็สำหรับวันนี้ก็จะมาถามความรู้สึกของผู้เรียนเข้าร่วมโครงการศูนย์ดิจิตอลชุมชนหลักสูตร การค้าออนไลน์กลยุทธ์การตลาดเชื่อมโยง ออนไลน์ออฟไลน์นะครับ ว่ามีความรู้สึกยังไงบ้างครับขอเชิญท่านแรกเลยครับ
สวัสดีค่ะป้าจินนะคะ รู้สึกดีใจนะคะ และรู้สึกสำนึกขอบคุณสกรมากๆเลยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีค่ะชื่อเล่นชื่อจี้ค่ะ ดีใจเลยค่ะเดี๋ยวนั้นเรียนรู้ด้วยค่ะเกี่ยวกับดิจิตอลนี้ค่ะในเกี่ยวกับการค้ายค่ะออนไลน์ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะเจอปีวิวนะคะขอขอบคุณศูนย์สกรนะคะที่ได้ให้ความรู้เพิ่มเติมในเรื่องดิจิตอลจะเอาความรู้เนี่ยไปศึกษาแล้วก็ ได้ประสบการณ์เพิ่มเติมค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ ค่ะประเด็นค่ะดีใจมากๆค่ะที่ได้มาเรียนรู้โซกรค่ะได้ประสบการณ์ได้ความรู้ในการ ท่องเที่ยวค่ะ
สวัสดีค่ะมินค่ะ ได้มีส่วนร่วมในการเรียนรู้ในการใช้เทคโนโลยีในการสร้างรายได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ พี่ไก่ต้นจากค่ะ ขอบคุณสกรตำบลย่านซื่อที่ได้เป็นสื่อกลางระหว่างกลุ่มและชุมชนค่ะ ที่พาไปรู้จักในโลกของออนไลน์ ขอบคุณค่ะ